อ้าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับกับเจ้า Bison X3 ครับเอาใจแฟนคลับนะครับสาย backpacker ตัวจริงนะครับต้องจัดตัวนี้เลยครับเจ้า Bison X3 นะครับตัว Travel นะครับ5ท่อนนะครับ blank กราไฟท์ Super X Cross ครับลายแน่นๆลายแน่นๆวัดเด้งๆนะครับปึ๋งๆเลยนะครับไกด์ฟูจินะครับข้อสำคัญพกง่ายเดินทางสะดวกครับใครที่เป็นสายท่องเที่ยวสาย backpack สายกางเต็นท์นะครับสายลุยสายเข้าเขื่อนสายขี่มอเตอร์ไซค์สายหลบเมียเรียกได้ว่าครบจบอยู่ในคันเดียวเลยนะครับจัดตัวนี้เลยครับกับเจ้า Bison X3 ครับนะ5ท่อนเรามาดูความสวยกันครับ ตัวนี้นะครับก็ยังคงเอกลักษณ์นะครับท้ายทรงพินบอลลิ่งนะครับมาพร้อมกับโลโก้ X3 นะครับสวยๆนะครับชุดแต่งก็จะเป็นสีดำเงินนะครับเรียบหรูดูแพงนะครับนะดีไซน์สวยมากครับดีไซน์สวยมากมาพร้อมกับโลโก้กระทิงนะครับโลโก้กระทิงเงินนะครับเจ้า Bison X3 นะครับ blank ก็จะเป็น Super X Cross นะครับทั้งเส้นนะครับมาพร้อมกับไกด์ฟูจิเรียกได้ว่า โคตรคุ้มโคตรคุ้มนะครับตัวนี้นะครับ ผมเนี่ยหลังๆเนี่ยผมก็ชอบใช้คันหลายท่อนเหมือนกันนะครับพวกคันญี่ปุ่นแบบ 4-5 ท่อนอย่างเงี้ยผมก็มีหลายคันนะครับแต่ไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับราคาก็ 4-5 พัน 6-7 พันนะครับแต่ผมบอกเลยว่าพอผมแกะตัวนี้ออกมานะครับความรู้สึกของผมคือเฮ้ยแม่งคันไทยแม่งทำได้ขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยนะครับมันเซอร์ไพรส์ผมมากนะครับรอบนี้ Bison เซอร์ไพรส์ผมอีกแล้วครับเรียกได้ว่า เอาไปยืนเทียบคันแพงๆได้เลยนะครับเอาไปยืนวัดกับพวกคันญี่ปุ่นแพงๆได้เลยนะครับและดูการเก็บงานครับโอ้โหสวยสวยมากต้องใช้คำว่าสวยเปลืองอีกแล้วครับแล้วก็ไกด์ฟูจิครบชุดนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ blank ของเขานะครับก็จะเล็กกว่านิ้วก้อยนิดหนึ่งนะครับคือต้องทำใจนะครับคันหลายท่อนนะครับ blank เขาก็จะใหญ่นิดหนึ่งจะให้ไปเรียวเล็กแบบคันท่อนเดียวเลยก็จะไม่ได้แต่ถ้าถามผมว่า มันเล็กไหมพี่ถ้าถามผมนะ จากที่เคยจับพวกคันญี่ปุ่นแบบมาหลายคันนะครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีนะครับ เล็ก ก็ถ้าเทียบกับคัน 4-5 ท่อนด้วยกันนะครับถือว่าเล็กนะครับแต่บางคนจะไปเทียบกับคันท่อนเดียวก็ไม่ได้นะครับไปเทียบกับคันท่อนเดียวไม่ได้นะครับถ้าเทียบกับคัน4ท่อน5ท่อนผมถือว่าเล็กและทำออกมาได้ดีมากนะครับและน้ำหนักเบานะครับตรงข้อต่อเนี่ยถือว่าเก็บออกมาได้ดีมากนะครับ และเวลาเราเก็บแล้วนะครับเขาจะมาพร้อมกับถุงนะครับถุงหนังนะครับเป็นหนังด้านนะครับสีเทาควันบุหรี่นะครับมาพร้อมกับโลโก้ Bison X3 สวยงามครับสวยมากผมบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับโคตรสวยนะครับถ้าติดยี่ห้อญี่ปุ่นเนี่ยผมว่า 4-5 พันก็ขายได้นะครับ 4-5 พันก็ขายได้นะครับนี่มาพร้อมกับหูครับเอาไว้สะพายนะครับหรือว่าใครที่เป็นสาย backpack ก็ถอดหูกระเป๋าเนี่ยเก็บได้นะครับสายสะพายเก็บได้ นะครับนะมีเข้ามาทั้งหมด3 weight ครับ87ครับก็ใครที่เป็นสายครอบคลุมนะครับนะตกช่อนพี่ผมเน้นตกช่อนตีกบยางกบกระโดดตีกระดี่เคาะปลั๊กนะครับสายกระสูบน้ำไหลก็แนะนำ weight 87ครับใช้เหยื่อเริ่มต้นได้ตั้งแต่4กรัมเลยนะครับเพราะว่าปลายเขาเด้งมาก นะครับที่ตัวคันจะตีไว้ที่6ถึง18กรัมนะครับแต่ที่ผมลองเด้งลอง สะบัดดูแล้วนะครับผมว่าตั้งแต่4กรัมเลยสามารถตีได้เลยนะครับสามารถใช้งานได้เลยนะครับสำหรับคัน weight 87นะครับส่วนคัน weight 10 20ครับไม่ได้แกะนะครับเพราะว่าพอดีที่ไม่พอนะครับคัน 10 20นะครับ weight ของเขาจะอยู่ที่7กรัมถึง21กรัมก็ใครที่ต้องการคันครอบคลุมนะครับครอบคลุมการใช้งานพี่ผมตกชะโดด้วยบางทีตีเหยื่อสดด้วยนะครับบางทีเข้าหมายลกบางทีไปตกกระพงตกเก๋านะครับก็จะจัด weight 10 20ก็ได้นะครับจัด weight 10 20ก็ได้นะครับ ก็คือคันมันเหมือนกันแหละครับแค่แข็งขึ้นนิดนึงนะครับส่วน weight โหดพิเศษครับนี่ weight นี้ ลูกค้าตามหากันเลยครับ12 25 5ท่อนนะครับอ่ะเนี่ยผมลองต่อให้แล้วนะครับและดูรอยต่อนะครับถือว่าเนียนนะถือว่าเนียนนะคันญี่ปุ่นบางทียังไม่เนียนขนาดนี้เลยนะครับ ดูรอยต่อผมบอกได้เลยว่าทำออกมาได้ดีมากเซอร์ไพรส์มากคันนี้นะครับนะไบสันทำผมเซอร์ไพรส์มากคันนี้และดูนะครับที่อยู่ในมือผมเนี่ยคือ weight 12 25นะครับ อยู่ในมือผมเนี่ยคือ weight 12 25มันโคตรเด้งอ่ะ มันโคตรเด้งนะครับก็ใครที่มองหานะครับคันหลายท่อนนะครับพวก backpacker นะครับต้องการคันเดียวจบเที่ยวทั่วไทยแล้วก็งบไม่แรง นะครับจัดตัวนี้ได้เลยครับกับเจ้า Bison X3 นะครับเป็นคัน backpacker คัน5ท่อนเรียกมันไบสัน5ท่อนแล้วกันนะครับง่ายๆง่ายๆร้านหทัยก็เรียกกันง่ายๆอย่างนี้ครับเรียกมันคันไบสัน5ท่อนแล้วกันนะครับ weight 87นะครับกับ weight 10 20นะครับนะราคาเดียวกัน 1,690 บาทครับ 1,690 บาทครับส่วน weight โหดกระโดดอัด 12 25 ของเรานะครับเดี๋ยว weight นี้ผมจะต้อง jig ไปตีชะโดสักหน่อยแล้วนะครับ weight นี้นะครับอยู่ที่ 1,790 บาทครับ 1,790 บาทค่าส่ง 50 บาททั่วประเทศไทยนะครับค่าส่ง 50 บาททั่วประเทศไทยนะครับเพราะว่ามันสั้นนั่นแหละนะครับ จำนวนจำกัดนะครับเพราะว่าบาง weight เนี่ยผมได้มา10คัน12คัน นะครับยิ่งไอ weight ใหญ่พิเศษเนี่ยได้มาน้อยเลยครับประมาณ10กว่าคันแค่นั้นเองนะครับก็ใครสนใจนะครับทักเข้ามาเลยนะครับที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับผม นะเดี๋ยวรายละเอียดผมลงให้นะผมบอกได้เลยว่าคันนี้สวยจริงๆครับมีทั้ง bait ทั้ง spin นะใครที่เป็นแฟนคลับ bait EP หน้าได้เลยนะครับผม